เอ้ยมันพันเรือเรือมันมันก็ลากให้กันอยู่ลำนั้นลาก เรือ แล้วพี่น้องเอ้ย ผู้มันรอบเรือหมดแล้วโน่นลำโน่นลากอยู่ ลำโน่นลากกำลังลากท้ายอยู่ เนี่ย วันมันพันเรือ วันพันเรือหมดแล้ว พายุก็มาพี่น้องลมก็แข็งด้วยอ้าเอามา ฝนก็จะตกแล้วลมก็แข็ง ผู้พันเรือหมดแล้วลมมันตีเรือทับอวนพี่น้องเอ้ย อันฝนก็จะตกลมก็จะแข็งเราก็จะเอา พายุเข้ามาสองวันแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้กับวันนี้ ไม่รู้กี่วันแล้วนี่ ลำโน้นกำลัง อายอยู่ลมก็แข็งทำงานลำบากพี่น้องเอ้ยเวลาลมมาคลื่นมา ไม่อยากจะพูดเลยมัน ลมตีเรือเรือตีคลื่น ฝนก็มืดมาหมดแล้ว ลำโน้นกำลังลากกันอยู่ ช่วยกันพี่น้องเอ้ยในทะเลถ้าไม่ช่วยกันไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเวลาพายุเข้าลมแข็ง ลมมันตีเรือเข้ามาทับในอวนในผู้หมดเนาะ ถึงยาวเลยพี่น้อง มาแล้ว มาฝนก็มาแล้ว อันตราย ก็จะเอาพี่น้องเอ้ยอันตรายก็ต้องทำ อาชีพของเรา หมดแล้วพี่น้องเอ้ยดู มาแล้วพี่น้อง ลมก็มาคลื่นก็มา เราก็ไป <laughs> ใหญ่ ลมก็แข็งพี่น้องเอ้ย หมดแล้วมืดหมดแล้ว มากันแล้วพี่น้องเอ้ย ทางก็เขียนฝน ก็แข็ง เราก็รออย่าท้อเพื่อนอยู่ ฝนตกก็ต้องรอ ดูเพื่อนก่อนพี่น้องเอ้ยถ้านั้นก็ไม่ได้ ในทะเลเราต้องช่วยกัน ช่วยกันก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ยอันตราย ขอสวัสดีครับ